ล่าสุดเนี่ยน้องก็ไปเล่นทีมชาติเยอรมันนะครับคือตรงนี้หลายคนสงสัยว่าไปเล่นทีมชาติเยอรมันได้ยังไงคุณพ่อคุณแม่ก็มาจากไทยทําไมถึงได้ไปเล่นทีมชาติเยอรมันเปเป้ล้อมดไม่ชอบเป <c oughs> เป้ยูโนเปเป้ยานโน้ตตอนนี้มันมีข่าวเยอะมากเลยนะครับว่าน้องพิโรธฟินบาเนี่ยก็สามารถที่จะเล่นให้กับประเทศไทยได้นะครับแต่ว่ามาถามน้องจากปากเลยดีกว่าว่า ถ้าหากว่ามีโอกาสนั้นจริงๆขึ้นมาเนี่ยเขาจะว่าอย่างไรนั่นเองนะครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านกระสู่แตงโมลงเปียพงษ์ยิ่งวันนี้อยู่กับผมแตงโมพงศ์พิสุทธิ์ผิวอ่อนนะครับแต่ว่าแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราในวันนี้นะครับบอกได้เลยครับว่าถึงเมืองไทยปุ๊บก็มาคุยกับผมปั๊บเลยนะครับขอต้อนรับนะครับน้องพิรวัตฟินบาวสวัสดีครับคืออย่างแรกเลยนะฮะน้องเนี่ยต้องบอกก่อนว่าอาจจะยังพูดไทยไม่คล่องนะครับ คือต้องบอกว่าเราจะคุยกันเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ถ้าน้องพูดไทยได้บางคำเนี่ยก็เดี๋ยวจะให้น้องพูดถ้าพูดไม่ได้เลยเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปลให้นั่นเองนะแต่ว่าอย่างแรกเลยดีกว่าว่าถามน้องเขา่อนว่าจะออกเสียงชื่อน้องเนี่ยออกเสียงยังไงเอ่อฟินโอนฟินบราวด์แบบฟูลแนมในเย e ร n ันถ้าเรา o ูดภาษาเยอ e ม n นชื่อของน้องฟินโอนฟินฟินบราวด์แต่ถ้าชื่อไทยก็คือพีรวัตรฟินบราวด์อ <Finn. S 2> <Finn. S 1> ่าโอเค ถามนิดนึงครับว่าเริ่มเล่นฟุตบอลเนี่ยตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ since I was six I think I started playing football like I was six years old and I played in the club named BVB in Germany yeah in Germany อ๋อก็คือน้องเนี่ยเริ่มเล่นฟุตบอลตั้งแต่อายุ6กขวบแล้วก็เกิดที่เยอรมันครับ so you never study in Thailand or you never live in Thailand คือไม่เคยอยู่ในเมืองไทยเลย never never อ๋อ IC IC นะฮะก็คือแบบเขาโตที่นู่นอยู่ที่นู่นเลยแล้วก็ยังไม่ได้เรียนภาษาไทยคือคุณพ่อเนี่ยไปอยู่ที่นู่นตั้งแต่11ขวบนะฮะแล้วก็มีน้องอยู่ที่นั่นนะฮะ So how o are you now? I'm 17 yeah. 17อ๋อก็ตอนนี้อายุ17 just turned 17, right? s e v e n t y e a h just turned last s e v e n t last month alright I see <Yes. S 1> ก่อนที่เราจะไปคุยกันมากกว่านี้นะฮะเราคงจะต้องมาถามไปหน่อยดีกว่าว่าพีรวัตรฟินบาวเนี่ยพูดไทยได้มากน้อยขนาดไหนนิดหน่อยครับ ่านิดหน่อยเ้ยพูดชัดอยู่อ่ะมีคําไหนบ้างอ่านิดหน่อยครับสวัสดีครับอสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับอ่าขอบคุณครับอ่าผมผมสอนเพิ่มสบายดีไหมครับสบายดีครับอ่ you a อ s w e r ม e นะอ่ะนี่ไงเห็นไหมพอได้พอได้นะอ่ะ what do you like to eat I like mom's food คือชอบคุณแม่ทำอาหารโอ้โหคุณแม่ยิ้มเลยตอนนี้คุณแม่ทำอะไรให้กินกระเพรากะเพรากระเพราไข่ดาวครับอ่อกินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวครับโอ้โหพูดชัดนะเนี่ยเอาจริงพูดอาจจะไม่ได้เยอะแต่พูดชัดเป็นคนพูดชัดนะมีกะเพราก๋วยเตี๋ยวเป็ดเป็ดครับอ่าเป็ดตัวผู้หรือเป็ดตัวเมียไม่รู้ละคืออาหารไทยที่ชอบมากที่สุดกะเพรากอกะเพรากะเพราเป็ดด้วยนะเคยเคยทานนี้ไหมหมูปิ้งกินกินื้อหมูปิ้งพอกสติ๊ก Yeah, no, no, yeah. อาก็คือรู้จักหมดน่าจะเคยทานมาเยอะแล้วนะฮะเอาอย่างนี้ดีกว่าคือตอนนี้เนี่ยโหต้องบอกว่าเพิ่งจะเข้าสู่นะฮะในช่วงสําคัญในการเป็นนักฟุตบอลอาชีพนะเพราะว่าหลังจาก17ไปเนี่ยมันก็จะต้องพัฒนาเข้าสู่การเป็นนักฟุตบอลอาชีพแล้วนะฮะแล้วเขาก็เริ่มเล่นฟุตบอลตั้งแต่6ขวบ So can I ask you about the after that when you first start football at six <Yeah. S 1> and then uh, where do you play After that, and move to uh, how how you move to Castrol? Oh, oh, like okay. That. Oh, it's a long, it's a long way. Uh, I was like in three different uh, clubs before or oh, Three? Yeah. Oh. Or maybe more. I don't know. <laughs> All right. Okay. Yeah. It was like uh, Mannheim. I was in defi It's in Bavaria. Oh, yeah. Second division? No, nah, it, it's like a academy. Yeah, academy. It's, it's like an academy. Yeah. it's not a re club. like academy mm. from international It's academy academy. an an from อ๋อก็คือไปอยู่อะคาเดมี่มาก่อนก่อนที่จะไปเข้าสโมสรฟุตบอลเดี๋ยวขอถามวันนี้นิดหนึ่งว่าอะคาเดมี่ในเยอรมันเนี่ยมันดีไหมมันดังไหมเอ่อ it's a club but uh, it's like international club because there mm. are many people from uh, other countries like mm. the whole world mm. And yeah there uh, different people like some some t i e s too like Mike, some time yeah like Mike Archibald เคลื่อน อาชิตพลเขาก็ไปซ้อมฟุตบอลกับไมค์ชิตพล how come it was covid uh, and then it was a school break and a train break uh. and then I went home for some months and then Mike Ashipol text me if he can come and train hmm. with me because it was like a break hmm. and then he came to us and then we trained together with my brother ก oh, <g> ็ค <c> ือเอาจริงแหละเขารู้จักกันอยู่แล้วนะแล้วเขาก็ซ้อมด้วยกันน้องก็บอกว่า ที่ได้คุยกันนะอะสรุปภาพรวมก็คือเหมือนกับว่ามันเป็นช่วงที่พักเบรกด้วยช่วงโควิดด้วยนะฮะช่วงโควิดอ่ะนะฮะมันไม่รู้จะไปไหนก็คือมาเจอกับไม้แล้วก็ซ้อมด้วยกันนะฮะ So did he tell you about Thai football? No, never. <laughs> <laughs> he told me that he plays for the national team but uh, uh, I didn't ask him some questions. Yeah. อ๋อก็คือได้พูดคุยกันบ้างนะไม้อมาอชิณิพงก็เล่าให้ฟังว่ามาเล่นทีมชาติไทยไงแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้คุยอะไรเยอะนะ So after that, after that academy, uh, how you moved to Karlsruhe? Oh, no, I went I went uh, to Waldhof Mannheim then. Waldhof Mannheim? Oh yeah. <laughs> uh, okay, in the second division? Then in the third division. Third They're division division, division yeah. 3. Okay. And then I moved to Karlsruhe. Karlsruhe. Okay. So how did they find you? Uh, like it was like the final from a tournament. เรา a ล e นกัน i ั s t าร์ท a ูแล้ว n รา w น n 2-0อน t นั้น e a อามห t ืเมี่ n e a กตอนนั้นอายุ16ไงแล้วก็ไปเจอคาวสรูแล้วก็อยู่ชนะ2-0แล้วก็เห็นว่าเฮ้โอเคเล่นดีโซสกอ seeing you right so 2-0 is good enough and they let you try right yeah I was like a couple trials in Castro before but they didn't say yes to me but in that time they say yes ก็คือเคยไปคัดมาแล้วสอสารอบแต่ว่าสุดท้ายแล้วไปคัดก็จนคัดติดนะครับแล้วก็ you you sign with them Castro yeah one year after I think now now in the under 70 year I signed the contract with them yeah How long is it now? It's like t years. Alright. Oh, l Oh so after 19 you have to turn <Yeah. S 1> professional right? <Yeah. S 1> oh, so y right? e sure. sure. a ก็เซ็นสัญญานะฮะตอนนี้ก็เซ็นสัญญาแต่เอาจริงๆแหละตามข่าวเมืองไทยเนี่ยก็นะเดี๋ยวรอดูว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยอาจจะมีการย้ายทีมหรืออาจจะอยู่กับคาส์ูหรือว่ายังไงก็แล้วแต่เพราะว่าล่าสุดเนี่ยน้องก็ไปเล่นทีมชาติเยอรมันนะครับคือตรงนี้หลายคนสงสัยว่า ไปเล่นทีมชาติเยอรมันได้ยังไงคุณพ่อคุณแม่ก็มาจากไทยทำไมถึงได้ไปเล่นทีมชาติเยอรมันเออ it was like cup hmm. like in Germany they have like cups for the national team to scout and so all the academy right n nah, o it's like uh, in Germany we have 16 types of uh, states อ๋อก็จะมี16 state and from the 16 states we have a tournament like the best uh, players of them Mm. Place in the tournament it's in this and after the tournament like they scout uh, 24 people I think uh, players and then they invite them to a trial mm. and scout them uh, yeah okay so you one of 24 yeah of another no, uh, I don't know how many players I think 300 uh, okay plus and the best 24 are coming to but you one of 24 right final yeah yeah to be in the camp. ก็คือมันจะมีแบบเหมือนถ้วยในการแข่งขันหรือว่าทัวร์นาเมนต์เนี่ยนะฮะแล้วน้องเขาก็ไปเล่นแล้วก็เขาก็จะหาผู้เล่นที่ดีที่สุดเนี่ยมันก็จะมี300คนนะฮะสุดท้ายแล้วก็จะเหลือ24คนเนี่ยก็จะได้เข้าไปสู่ทีมชาติก็ไปเทสไปลองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ so after that after you being select mm hmm. to national team you have to be in the camp for how long and uh, it was like four days from sun from Saturday to Thursday, I think. Mm. And it was like, like training camp for like, twenty-four player. Yeah, for twenty-four players ah. in Frankfurt. What uh, was it? Mm. There's a DFB campus, mm. and there uh, we train. Like there is some for yeah. any tournament for this camp. Uh, no, it was not the real national team. It's like a camp for, for the, selecting. Yeah, for selecting for the national team. Uh, some players uh, played uh, for the. national team uh, two weeks later against b e l i u m and I think Poland. Ah. But yeah. Did, did you did you get to they, they didn't select me. อ๋อโอเคก็คือเหมือนกับว่ามันก็จะแบบเหมือนไปลองนะฮะมันจะเป็นแคมป์เนี่ยแหละเหมือนบ้านเราเนี่ยก็จะเป็นมินิแคมป์นะฮะ พอคุณได้รับเลือกเข้าไปอ่ะเดี๋ยวลองอแคมป์นี้นักเตะคนนี้ไปแคมป์นี้นักเตะคนนี้ไป24คนเขาก็จะมีเป็นแคมปัสเขาเรียกว่าแคมปัสแล้วกันนะฮะก็จะไปเก็บตัวฝึกซ้อมเนี่ยสวันนะครับก,ก็เลือกเอาวันวัน,วนพืหัสถึงวันอาทิตย์อะไรก็ว่ากันไปนะฮะสุดท้ายแล้วเขาก็จะมีทีมเมต์แข่งขันก็แล้วแต่แคมป์นะว่าเขาจะเลือกใครนะครับ Did you see any big p l a y e r when you were there Yeah. ต้องถามว่าเขาเคยเจอผู้เล่นในบุนเดสลีกาบ้างไหมหรือว่านักเตะดังๆในบุนเดสลีกาเยอรมันไหม Have you ever met a famous player in Bundesliga?Of course the first team players o okay. k uh, yeah. a u h or, or any team in Bundesliga b u t Bayern Munich, uh, Borussia Dortmund when the first team mm. play against have you ever met anyone?Not e t I'm not the guy who goes uh, to the stadium. see any player yeah, I'm not I'm not the guy who's going every week to look at uh, the first team okay but uh, when carlos played against liverpool i was the ball guy ah ah used to play with liverpool and a like, like right? right, right? ball right boy Club. okay at the side of the yeah, pitch the right side, yeah. how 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 uh, did you feel oh, it was it was a Good? great great feeling yeah because in front of you the famous player like van Dyke or mm -hmm. you hand the ball to him no no i'm just i'm just throwing it to the corner อ๋อก็คือเจอฟันได้นะฮะแล้วก็โยนลูกบอลไปให้ who is your favorite player of some v a n d j k is i'm looking u p for him or kimpembe kimpembe i like him too yeah La มอส yeah i like him อันนี้ชงให้แบบหวานเจี๊ยบเลยลาอ็อสเปเป้ลา m o อ ไม่ชอบเปเปๆ you you know เป p e yeah no เป๊ะ he's he's a good guy but I'm I'm not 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 ah okay ah ก็คือมีฟันได้ฟันไดคิมเปเป้อ่า okay so what is your favorite position in on the pitch ก็คือตำแหน่งไหนอะที่ชอบที่สุด I think defender like middle defender or center defender yeah center back yeah can other position can you play Yeah, I, can play, I can play. right back or left back, but not so good. Mm. Yeah. The best is uh, center back. Yeah, center back. In the youth, I played striker as well. Striker. Oh, oh! <laughs> <laughs> So, what is the difference all of your position that you have been playing? Yeah, as a striker, you need to strike. As a... Do you have to score. Score, score goals. Yeah. <laughs> and in the mid center midfielder, you need to pass much and that's the defender you defend. so you don't like to pass i, I like but uh, i'm not like if uh when i not your best older, job yeah it's not my best job mm. like so it's more comfortable it, in uh, defending like senior defender yeah ah okay how tall are you now i think i'm one meter and ni uh, ninety-two. ninety two oh i think oh. maybe you get another like six or seven centimeters so you r e gonna be <yeah. S 1> like almost two two met you know yeah but I, I don't want to uh, <laughs> not too <yeah. S 1> high right yeah so high yeah. alright okay so okay I ask you คือตอนนี้ก็ต้องถามแหละนะว่าโอเคเราก็ถามมาเยอะแล้วนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับในการเริ่มต้นแต่ว่าถ้าหากว่ามีหนึ่งสโมสรที่เขาอยากจะเล่นนะแล้วก็ถ้ามันเป็นไปได้จริงเนี่ยเขาอยากจะเล่นที่ไหนนะ uh, which club do you want to play in your football career the most, oh, the, most uh, yeah. the most i think liverpool liverpool yeah. <laughs> <laughs> because like you're a fan of uh, liverpool fan right yeah uh, like i like to watch liverpool mm. yeah okay That's fine. Yeah. <laughs> who you want to play with most player you want to play with i don't have any player. Uh, any player yeah เ h ็น e ู้เ p l a ค e r ้แไม่มีผู้เล่นคนไหนที่ผม่นกับเอเคะรแล้วก็ต้องมาถามกันต่อนะว่าอันนี้ก็มีสมโมสรในใจแล้วนะฮะว่าตอนนี้มันมีข่าวเยอะมากเลยนะครับว่าน้องพิรรธฟินบาวเนี่ยก็สามารถที่จะเล่นให้กับประเทศไทยได้นะครับแต่ว่ามาถามน้องจากปากเลยดีกว่าว่าถ้าหากว่ามีโอกาสนั้นะจริงๆขึ้นมาเนี่ยเขาจะว่าอย่างไรนั่นเองอะนะครับ uh, What if you can play for Thai national team What do you think? Mm, yeah, a good thing. Think, yeah. a thing. think, it's I, like, I good อ uh, ืมใ i t g ั i ก i ดี w ี่สุ h ฉันคิดใช n ฉัน i ค่รอว i า o ม i n g i ทยแล n ด์มาฉั h จ n ไปที่ไทยแล i ด์เ i ื่อ m ยอ i ม g นมา g ่อนฉั r จ e ไป a ยอรมันโอเคชัดเจนนะครับก็คือว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยก็คือถ้าไทยแลนด์เรียกเขาก็สามารถที่จะเล่นให้อยู่แล้วนะฮะคือเขาก็รอแหละนะส่วนว่าถ้ามันมีโอกาสจากทางเยอรมันเขาก็เล่นอยู่แล้วนะฮะ uh huh. อะไรดีที่สุดในอาชีพนักฟุตบอลเนี่ยมันก็ควรจะ go for it นะฮะ ผมว่าหลายๆคนคงทราบแล้วแหละนะ <Yeah. S 1> ในรุ่นอยู่19อะไรอยู่ 18, ยางเงี้ย is it possible for next year y e a h yes of course อ yeah. mm ืม hmm. เอาละครับชัดเจนครับชัดเจนนะฮะรอนะฮะเอ่อ uh, it have to be up to the manager <Yeah. S 1> right but you training every day yes I got the plan from coach uh huh. yeah he gave me some errands in German you have to like training everyday We have uh, one day off oh, one day only one uh, two, day two <off. S 2> two two days with the <Game. S 2> weekend with the weekend uh, yeah. Okay. Uh, ก็ว่ากันไปนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะน้องพิรัตฟินบาวหรือว่าภาษาเยอรมันก็คือฟินบ้า is it correct น่าฟินกรอง n ินเบ้านะฮะ ถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้เลยกันหรือว่าอยากถามอะไรก็ฝากที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวอ่ะวันนี้เรามีเสื้อมาให้น้องด้วยหยิบมาเลยให้ทั้งคุณพ่อคุณแม่เสื้อแตงโมลงปีรพงยิงครับ you cannot find anywhere in the world because it's only three left หาที่ไหนไม่ได้แล้วเหลือ3ตัวนะฮะวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะ